นักเรียนทุกคนนะครับมาเข้าแถวทางด้านหน้าเวทีตอนนี้เลยนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ
รู้ไหม
นักเรียนที่รับทุนด้วยนะครับรับทุนจากดาราเนี่ยนะครับ มาเข้าแถวนะครับและนักเรียนทุกคนนะครับ
ใช้บ่อยเหรอ ใช้ใช้กับใครเนี่ย ใช้หรือทำพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอาสีฟ้ามาทานี่พี่หน่อยดิ สีฟ้า ฟ้ามันไม่มีแปลงเหรอ สีสีเหลืองมีไหมคะสีเหลืองทาค่ะอ่านี่แรกแรกกับพี่ก่อน
ครูบีนะครับครูบีนะครับขอให้มาพบท่านผู้บริการที่ด้านทางด้าน หน้าเวทีด้วยนะครับเป็นครูบีนะครับ นักเรียนเข้าแถวเรียบร้อยเลยครับ
เหลือหนึ่งสองสอง เหลือหนึ่งสองสอง
พอครับ นักเรียนเข้าแถวครับเข้าแถวครับ
ครับช่วง ช่วงนี้นะครับก็คงจะ
เดี๋ยวทาตรงนี้นะทาตรงนี้นะยืนยืนแปรงไม่หนูยืนตรงนั้นหนูยืนแปรงมา
มี พิธีการต่อนะครับเกี่ยวกับคือยังไม่จบนะครับ
แล้วอย่าให้หน้าโดน อย่าให้หน้าโดนเสา
การมอบทุนแล้วก็มอบเครื่อง เขียนให้กับนักเรียนนั้น
ครับซึ่งในขณะนี้นะครับก็จะได้เตรียมนะครับที่จะมอบ เครื่องเขียนนะครับอุปกรณ์กีฬาต่างๆนี้ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดละมุดของเราทุกท่านนะครับและก็ท่านผู้ปกครองนะครับที่มาถึงนะฮะเรามีอาหารนะครับให้ท่านรับประทานกันจากทุกหมู่ในของตำบลปากจันเราได้ช่วยกันทุกตำบลเลยนะครับหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกทุกหมู่เลยนะครับ
ครับและก็ยังมีผู้ประกอบการนะครับที่ได้นำ อาหารมาเสริมนะครับเช่นนะครับผลไม้นะครับผลไม้รวมนั้นก็เป็นของทรัพย์สถาพรการสินค้านะครับส่วนของกระเพาะปลานั้นนะครับก็เป็นของธนวัฒน์กับต้นปูนะครับแล้วก็
ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอศกรีมนะครับเป็นของเกียร์ใสนะครับ
ครับเป็นไงบ้างวันนี้มาช่วยทำ
เจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นช่างภาพนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เราก็ปลอกแขนไปใส่ให้นะครับขอให้มาคืนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ที่นักข่าวนะครับประชาสัมพันธ์ทุกส่วนนะครับที่ปลอกแขนที่ได้มอบให้ท่านนะฮะขอเรียนเชิญท่านนำปลอกแขนนะครับมาคืนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับจะขอบคุณยิ่งนะครับ
ครับประกาศนะครับรถกดตหนึ่งสามหกเก้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับขณะนี้ ขอขอ ขยับรถหน่อยนะครับพอดีรถของ
เอ่อท่านผู้อำนวยการนะครับ
สาว สาว
ขอบคุณกองทัพอากาศนะครับที่นำข้าวสารมามอบไว้ให้ด้วยนะครับจำนวนหนึ่ง
ครับ
จากกองทัพอากาศ
ที่เขาประสบ
สี่กระสอบขอบพระคุณนะครับกองทัพอากาศนะฮะมอบไว้ที่โรงเรียนนะครับเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนของเราขอบพระคุณด้วยความเคารพนะครับและวันนี้นะครับขอบคุณผู้แทนนะครับเรียกว่าผู้นำของในทุกๆหมู่นะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันทำงานนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับช่วยกับ ฝ่ายของการบันเทิงนักข่าวการบันเทิงนะครับวงการบันเทิงศิลปินดาราด้วยได้ช่วยกันทุกๆคนเนี่ยทุกๆท่านนะครับที่ทำเวทีก็ดีประดับสถานที่ต่างๆเลยครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนันสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณท่านด้วยความเคารพนะครับที่ทำสร้างสรรค์ตรงนี้ไว้ให้นะครับต้อนรับศิลปินดาราแล้วก็ทีมงานช่องสามช่องเจ็ดช่องห้านะครับและทุกช่องเลยที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับขอขอบคุณด้วยความเคารพอ้าวนักเรียนเข้าแถวเรียบร้อยครับเรียน เดี๋ยวเราจะได้มอบเลยนะครับเดี๋ยวจะได้มีกิจกรรมอื่นต่อนะฮะ ขณะนี้ศิลปินดารานะครับก็เริ่มทาสีโรงเรียนนะครับแล้วก็พบปะพี่น้อง ประชาชนคนปากจันนะครับพี่น้องในอำเภอนครหลวงแล้วก็มีในส่วนของท่านผู้ปกครองด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการละเล่นต่างๆนะครับศิลปินดาราก็จะมาโชว์ตัวบนเวทีด้วยศูนย์เด็กศูนย์เด็กเล็กครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะมาเข้าแถวด้วยนะครับท่านผู้ปกครองที่นำนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมานะครับให้มาเข้าแถวด้วยให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เรานะครับก็จัดเตรียมในเรื่องของ อุปกรณ์กีฬานะครับเครื่องเขียนพร้อมนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมอบเลยก็เป็นการ ครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหาร และผู้จัดงานทุกท่าน นะครับของช่องสามนะครับ และอภิโชคด้วยนะครับทุกท่านขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคณะท่านผู้บริหารผู้จัดงานนะครับทีมข่าวของช่องสามต่างๆเลยนะครับขอเรียนเชิญที่บนเวทีนะครับเราจะได้ทำพิธีมอบเป็นในเรื่องของอุปกรณ์กีฬานะครับเครื่องเขียนทุนการศึกษาที่เหลืออยู่นี้นะครับมอบให้กับ นักเรียนโรงเรียนวัดพุทธเราสพราชบุรีนะครับทีมงานช่องสามทุกท่านนะครับเดินเชิญนะท่านบนเวทีนะครับ ศิลปินดาราด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวศิลปินดาราสักครู่หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญอภิโชคด้วยนะครับเชิญสวัสดีครับสวัสดี เชิญนะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริการครับท่านการพัฒน์ห้วยหงทอง ขอเรียนเชิญบนเวทีครับเรียนเชิญนะ เชิญนายกครับท่านกำนันสุเทพท่านนายก ท่านนายกประทีป ท่านกำนันสุเทพ บนเวทีครับเชิญครับ
จริงๆจริงๆแล้วคน ทำศิลปะเขาบอกว่าไม่ไม่
เอาขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาหน่อยเอาเด็กเอาเด็กขึ้นมาสัก สักห้าคน เอาเอาสวยๆหน่อยขึ้นมา
ตาถ่ายไทยบ้าน
นะครับนะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับก็จะเป็นการมอบอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับ อุปกรณ์กีฬา นะครับทุนการศึกษานะครับ มอบให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดละมุดนะครับโดยการรับของท่านผู้อำนวยการการพัฒน์ห้วยหงทองนะครับท่านผู้อำนวยการการพัฒน์ที่มาบริหาร ส่วนราชการโรงเรียนของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ